โอ้ยตายตายตายร้อนร้อนแล้วทุกคนบ่นไม่ใช่แต่ดิฉันนะเดินเข้ามาเนี่ยขนาดขับรถไปซื้อจอดแล้วก็เดินไปซื้อแล้วก็รีบขึ้นรถนะ
ค่ะ
กลับมานี่เสื้อยังเปียกผมนี่แบบลู่เลยนี่อุตส่าห์ใดมาอย่างดีหยิกหยอง
ไม่ไหวร้านไหนคุณไปใดร้านไหน
ไม่ แล้วที่สำคัญเมื่อกี้เจอแฟนรายการด้วยดร.ป๊อปมาไงพาภรรยามาด้วย
ค่ะ โอ้โห
ที่สำคัญมาขอถ่ายรูป
โอ้โห
บอกดร.ป๊อปดูหนังอยากจะบอก
คือฆ่ากันชัดๆอย่างนั้นเรียกถ่ายรูปตอนแบบหน้าตาดูไม่ได้มันฆ่ากันชัดๆเลย
อยากจะบอกว่าดูหนังหน้าพี่หน่อย ผมนี่แบบเปียกเลยนะนี่ลู่ลงมาอย่างนี้แล้ว
เหมือนลากไปตบกลางสี่แยก อุ้ยคุณผู้ฟัง
ไม่แต่แรกจะเปิดถ่ายรูปก็ต้องเปิดแมสนะไม่อยากเปิดหรอกนะ
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้เขามีแอปบอกให้บอกอะไรนะให้ด็อกเตอร์เลยนะ
บอกดร.ป๊อปดร.ป๊อป
เออด็อกเตอร์ป๊อปบอกเลยส่งรูปมาเลยเดี๋ยวจะใส่แอป
แก้ภาพก่อน
<laughs> เดี๋ยวจะใส่แอปให้คุณหญิงแก้วในสวยเลิศ
โอ้ยตายตายไอ้เราก็หิ้วข้าวมานะหิ้วกล่องข้าวหิ้วน้ำหิ้วอะไรมานะ
เหมือนลากไปตบกลางสี่แยกอสมทร
เขาไม่เรียกแค่ตบเจ๊เขาเรียกกระทืบเลย
โอ้ขอเวลาสวยหน่อยก็ไม่ได้
ไม่แล้วมา
ปกติก็ไม่สวยอยู่แล้วแหม
ถูก
ยัง
มาได้แบบกระหือกระหอบมาเลย จะนึกสภาพออกใช่ไหม
แหมแต่ก็น่ารักนะห่อบะหมี่ของดรป๊อปค่ะ
อ่ะ แต่ ขอบคุณค่ะขอบคุณดร. ป๊อปมากอันนี้ต้องบอกก่อนว่าดร.ป๊อปนี่ก็เป็นแฟนคลับรายการบ้านเขาเมืองเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รายการ MSM Action เราเคยไป meeting กัน
ค่ะ
ตอน meeting ไม่เคยมามือเปล่าค่ะดร.ป๊อปก็ทำเสื้อ FM99 มาแจก
น่ารักมาก
มารอบนี้นี่ควงศรีภรรยามาด้วยเอาบะหมี่ไข่
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นบะหมี่ตำรับกวางตุ้ง
อืม
แล้วบอกว่าไปชิมก่อนเลยนะพี่ชิมเสร็จแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยค่อยมาวิจารณ์กัน
ค่ะ
มาให้3ชุดเลยนะพี่แปม1
นี่
แล้วก็น้องส้มอีก1
ดิฉันกำลังจะแกะดูว่าเส้นบะหมี่เป็นอย่างไรนะคุณผู้ฟังถ้าดู
วันนี้ไปทำให้เปิดตีทาน
อุ้ยนี่คุณผู้ฟัง
นี่
โอ้นอกจากนี้
อะไร
โอ้
อะไรล่ะ
นี่ถ้าเราไม่แกะดูนี่เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าบะหมี่นี่เขาห่อด้วยใบตองอีกชั้นหนึ่งคุณหญิงแก้ว
หอมมาเลยได้กลิ่นใบตองเลยนี่ขนาดใส่แมสนะเนี่ย
นี่ โอ้ยังโชคดีที่ยังได้กลิ่น
<laughs> ยังไม่ติดโควิด
โอ้โหหอม
<laughs> ได้กลิ่นมาถึงนี่เนี่ย
หอมไม่ต้องมากคุณผู้ฟังขออนุญาตนะคะ อาจจะไม่สุภาพนิดนึงจะชูก้อนบะหมี่
ค่ะ
โอ้เป็นก้อนบะหมี่นี่
นี่ต้องบอกว่าเขาบอกว่าเป็นชื่อว่าบะหมี่กวางตุ้งคูณเหรียญหรือว่าก๊กบะหมี่ไข่ต้นตำรับกวางตุ้ง
โอ้โห สุดยอด ค่ะ
โดยตำราที่ว่าเนี้ยเขาบอกว่าบะหมี่เนี่ยนวดด้วยไม้ไผ่นะ
อือฮึ
เจ๊เบาๆหน่อยสิ
นี่ก็นี่ไงดิฉันพยายาม
เจ๊
ดิฉันมีความเป็นกุลสตรีได้แค่นี้
พับเร็วพับเร็ว ผูกให้เหมือนเดิมด้วยนะเขาบอกว่าได้สูตรเนี้ยมาจากคุณลุงมาจากจีนแผ่นดินใหญ่นะคะทำงานเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเชฟจะว่าไงเป็นพ่อครัว
ค่ะ ค่ะ เชฟ อ่า
ไม่ได้เป็นเชฟเหมือนสมัยนี้เดี๋ยวนี้เขาเรียกเชฟกันหมดแล้ว
อือฮึ ภาษาจีนไม่แน่ใจค่ะ ใช้คำว่าเถาชิวหรือเปล่านะ
นะก็เป็นพ่อครัวอยู่ที่จีน
อ่า ค่ะ
แล้วก็ย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วได้ไปทำงาน ที่ภัตตาคารจีนห้อยเทียนเหลาชื่อนี้ต้องบอกว่าเป็นชื่อที่คุ้นเคยกัน ดังมานานและนานมากภัตตาคารห้อยเทียนเหลานะคะแล้วก็พอคุณลุงเสียไปเนี่ย คุณลุงเนี่ยก่อนหน้านี้มีฝีมือทางการทำบะหมี่กวางตุ้งนี่แหละบะหมี่ไข่
ค่ะ อือฮึ
พอคุณลุงเสียคุณป้าก็โอ้โหคนรู้ใจรู้ทุกสูตร
ค่ะ
รู้ทุกอนูของบะหมี่
นอกจากจะรู้ใจคุณลุงแล้วยังเรียกเลยเป็นครูพักลักจำ
ค่ะ
นะไปแอบฝึกวิทยายุทธการทำเส้นบะหมี่
บะหมี่คูณเหรียญเนี่ยนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกหลานแกต้องมาจำแกต้องมาเรียนแฟนดร.ป๊อปนี่ก็เป็นคนใส่ใจก็เลยได้วิธีการทำนี้มานะคะแล้วก็ยังในตำรานี้นะบอกมาให้หมดเลยนะคะว่าวิธีทำ
จากคุณลุง ค่ะ ค่ะ
วิธีการที่จะกินบะหมี่กวางตุ้งเนี่ย
อือหือ
บะหมี่คูณเหรียญเนี่ยวิธีลวกทำยังไง
โอ้ยสุดยอดมากเลย
เราจะเห็นบะหมี่ที่เราไปซื้อเนี่ยจะตาชามที่บ้านใช้ประจำคือก่อนที่จะลวกน้ำร้อนเนี่ยจะต้องเขย่าเอาแป้งออกก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปผ่านน้ำ
อ่า
ล้างแป้งออกแล้วก็มาลวกลวกแล้วไปผ่านน้ำเย็นแต่บะหมี่นี้คูณเหรียญเนี่ยของดร.ป๊อปเขาบอกว่าของเขาลวกน้ำร้อนได้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้เคลือบแป้ง
อืม อืม
แล้วบะหมี่เขาเนี่ยเก็บ ในตู้เย็นแบบธรรมดาได้เป็นอาทิตย์นะ
โอ้
แต่ถ้าฟรีซเนี่ยได้แต่วิธีก็คือมีผ้าขาวบางมีบะหมี่เรียงใส่กล่องอย่างดีปิดผ้าขาวบางแล้วก็เข้าช่องฟรีซเก็บได้เป็นเดือน
ค่ะ อืม คือที่ปิดค่ะผ้าขาวบางเนี่ยเพื่อไม่ให้ความชื้นของบะหมี่เนี่ยมัน
ออกมา
ออกไปใช่ค่ะโอ้ยน่าจะมาก
คือเก็บไปทานได้นานมาก
ค่ะ
คุณจะทำอะไรดีล่ะแค่ใส่กระเทียมเขาเรียกอะไรน้ำมัน
น้ำมันเจียว
ใช้น้ำมันหมูนะ
ค่ะ
เน้นด้วยนะสูตรกวางตุ้งแท้ต้องใช้น้ำมันหมูในนี้เขาบอกไว้เลย
อืมมันจะมีความหอมไงมันจะมีความหอมผิดไปจากน้ำมันที่แบบเขาเรียกอะไรไม่ใช่น้ำมันหมูไม่เป็นน้ำมันเหมือนธรรมชาติ
ถูก ง่ายๆเลย แล้วเขาท้าทายนะว่าบะหมี่เขาเนี่ย
มันเป็นน้ำมันธรรมชาติ ค่ะ อือฮึ
คลุกแค่น้ำมันแล้วลองชิมดู
โอ้โห
ยังไม่ต้องใส่หมูแดงยังไม่ต้องใส่เนื้อปูไม่ต้องใส่นู่นนั่นนี่
น้องภูมิเตรียมต้มน้ำให้พี่เลย
พี่หิวแล้ว
<laughs> พี่หิวแล้ว
พี่บรรยายแล้วจนพี่แปมหิวแล้วอยากกินบะหมี่แล้วนะคะคือบอกไว้ก่อนเลยถ้าใครสนใจอยากจะสั่งนะเพราะว่าเขาไม่ได้มีหน้าร้าน
โอ้โห ค่ะ
อันเนี้ยเขาขายออนไลน์จริงๆเข้าไปในเพจ
โอ้เยี่ยมมาก
ไม่ใช่ในเฟซ Facebook slash page บะหมี่กวางตุ้งคูณเหรียญสูตรต้นตำรับหรือว่า inbox เข้าไปที่เพจก็ได้
ค่ะ
นะคะหรือว่าที่สุวรรณาวงอะไรเนี่ยวงอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ย
วงอะไร
วงโทวงโต อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
ไหนให้ดิฉันอ่าน
วง <laughs> แค่นี้
รู้สึกภาษาไทยคุณไม่แข็งแรงแล้ววันเนี้ย
เดี๋ยว วงต่อ วังต่อลาบขออภัยค่ะคุณ
ไหนเนื้อภาษาอังกฤษคุณ
วังต่อลาบ
วันนี้ให้ดิฉันไม่เก่งภาษาไทยดิฉันเก่งภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่เดี๋ยวลืมไป อ่ะเดี๋ยวจะได้ไปลองสั่งมารับประทานกันดูเนี่ยเดี๋ยวจะไปลองแล้วเดี๋ยวให้น้องส้มแม่ครัวของเราอีกคนหนึ่งไปลองทำด้วยแล้วเสาร์หน้าจะมาบอกว่าบะหมี่กวางตุ้งคูณเหรียญเนี่ย
ว้าว ค่ะ ดิ ค่ะ
อร่อยขนาดไหน
ดิฉันเปิดเข้าไปในเพจ Facebook ของบะหมี่กวางตุ้งคุณเหรียญสูตรต้นตำรับนะคะไม่ใช่ไม่ทราบว่าเป็นเพจของคุณดรป๊อปหรือ
ดรป๊อปคุณสุวรรณา
ค่ะ แต่ไปเจอเนี่ยเย็นนี้นี่อยากจะทำมากเลยอะ
อะไรอ่ะ
บะหมี่ทำหมี่หวาน
เออใช่ไม่ได้กินนานเมื่อก่อนพ่อทำให้กินเรื่อยเลย
ใส่รากบัวนี่นั่นฉันเห็นภาพคนทำแล้วก็เขามาโพสต์ ว่ามีหลายคนถามว่าบะหมี่เราทำหมี่หวานทำไมหมายถึงบะหมี่คุณเหรียญนะ
บะหมี่เนี้ยทำได้ไหม
ก็เลยโชว์ซะเลยแล้วก็บอกว่าไม่อยากบอกว่าอร่อยมากมาย
นั่น
โหเซ็ก
โหสิ
โหเซ็ก
โหสิ
โหเซ็กยกนิ้วโป้ง
เออ
ก็ใส่ด้วยเหมือนเครื่องเหมือนเครื่องเต้าถึงนะมีรากบัวน้ำลำเป็นน้ำลำไยน่าจะเป็นน้ำลำไยแล้วก็มีพุทราจีนแล้วก็มีแปะกล้วยหูอันนี้ต้องกิน เราต้องกินแปะกล้วยรุ่นนี้แล้ว
รุ่นนี้แล้วรุ่นนี้แล้ว เออ
เราต้องเป็นมิตรรักแฟนเพลงกันนะแปะกล้วยช่วยเรื่องความจำ
ค่ะ อ่ะแล้วช็อกโกแลตไม่ได้กินแล้ว
เอ โกโก้โกโก้
โกโก้อ่ะโกโก้อ่ะ
โกโก้เอ๊ยยี่ห้อเลยนะไปซื้อจำไม่ได้ไปถึงร้าน
ซื้อไม่เคยซ้ำไม่เคยซ้ำยี่ห้อ
ไปถึงร้านขายโกโก้พนักงานถามอ่ะ ยี่ห้ออะไรคะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนึกนะมันช่วยความจำดี
แต่จำไม่ได้ว่าซื้อยี่ห้ออะไร
โอ้นี่น่าทานมากเลย
อ่ะ อันนี้นะหน้าตาดีจำได้เลยบะหมี่หวานเนี่ยพ่อเคยทำให้ตอนเด็กๆแล้วก็จะใส่เหมือนอะไรนะเหมือนน้ำตาลแล้วน้ำขิงไหม
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปต้มด้วยโอ้โหอร่อยมากตอนเด็กๆอ่ะ
ค่ะ ดิฉัน ดูข้อมูลจากที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยนะคะบอกว่า เรื่องการลวกเส้นมีของเขาลวกไม่ยากค่ะไม่ต้องไปแกว่งในน้ำก่อนเลยแล้วค่อยมาลวกน้ำเดือดนะอย่างที่คุณบอกอ่ะของเขาไม่มีผง
เน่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 
แล้วก็สั่งซื้อนะในราคากิโลกรัมละ150 บาทเท่านั้นเองมี20ก้อน
เออ อ่ะเจ๊อ่านวิธีการลวกดีกว่าเขาเขียนบอกเลย
เอา นี่นะ
เออ
เดี๋ยวก็บอกกิโลกรัมละ150 บาทจำนวน20ก้อนถ้าใครอยากสั่งครึ่งกิโลก็ได้เราไม่ปิดกั้น
โอ้
คือบางคนอาจจะคิดว่าถ้าสั่งมา20ก้อนบางทีทานไม่หมด
เกิดกินไม่หมดอืม
ก็อยากจะที่จะทานสดๆก็สามารถสั่งได้10ก้อน เฉลี่ยแล้วเนี่ยก้อนละ7.50 บาท
เออเออกำลัง
นะ ถูกมากๆถูกมากๆเลย
กำลังดีกำลังดี แต่หน้าตาดีอ่ะ
แต่ว่ามีค่าจัดส่ง50 บาท
เอองั้นสั่งทั้งกิโลดีกว่าเพราะว่าเขาฟรีซได้เป็นเดือน
ค่ะ
นะคะ
ส่วนรอบการจัดส่งขอเป็นวันจันทร์และวันพฤหัสนะจ๊ะและขอปิดออเดอร์ตอน
เออ
5 โมงเย็นเพื่อต้องเตรียมวัตถุดิบน่าสนใจมากเลย
เพราะเขาทำในครอบครัวอันนี้ homemade เลยจริงๆคุณผู้ฟังมีภาพประกอบที่เราดูแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นวดกันบนโต๊ะแบบนี้
อ่า
แล้วก็ใช้ไม้ไผ่อะกระบองไม้ไผ่เนี่ย
อ่า
<laughs> คนนวดขึ้นไปขี่บนไม้ไผ่แล้ว
โอ้ใช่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 
น่ารักดี
เดี๋ยวจะต้องขอภาพจากดร.ป๊อปเนี่ยนะเอามาโพสต์ในเพจของรายการกินเที่ยวช้อปให้คุณผู้ฟังได้
เออ เออ
คือเห็นภาพแล้วก็อาจจะเกิดจินตนาการว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้หรือวันหยุดต่อไปในวันหยุดช่วงสงกรานต์ที่จะเลี้ยงญาติพี่น้องมาที่บ้านเนี่ยนะ
อืมอืมเออใช่ใช่
เราควรที่จะย่างหมูไว้ตั้งแต่ต้นเดือนเมษา
หมักไว้ก่อนอย่าเพิ่งย่างอย่าเพิ่งย่างหมักไว้ก่อนแล้วเข้าฟรีซไปเลย
หมัก โอ้โหนี่ แล้วเดี๋ยวจะบอกให้เลยนี่นะเดี๋ยวนี่ต้องพูด
อะไรล่ะ อยากพูดเราพูดดิอะ
เมื่อวานนี้ไปกินมานี่แบบมัน โอ้โหโดนใจมาก
ที่ไหน
บะหมี่ของดร.ป๊อปเนี่ยนะ นึกออกแล้วขี้ออกแล้วว่าจะกินกับอะไรดีขี้ออกแล้ว
อะไร อะไรอะไร
เมื่อวานไปเดินที่บองมาเช่มาคุณผู้ฟังคุณหญิงแก้ว
อ๋อ ขออนุญาต
ไปเจอซี่โครงหมูของเขาใหญ่ Country Ribs โอ้โห
คุณผู้ฟัง นี่ไง ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ฟังเราเคยพูดถึงครัวบินหลา
อืม อืม
ที่เขาใหญ่
อ่า
แล้วบอกว่าน้ำแกงส้มครัวบินหลาแกงไตปลาเนี่ยนะ
มาแล้ววันนี้ใครอยู่ในกรุงเทพ
คุณไม่ต้องไปถึงเขาใหญ่นะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เขามาอยู่ที่บองมาเช่ต้องรีบบอกเลยต้องรีบบอก
อ่า แต่ว่าอันนี้พอเห็นบะหมี่แล้วขี้ออกเลย
คิด
พอดีเดินไปเจอร้านหนึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นร้านแฮม
ออก
ที่เคยขายอยู่ใกล้ๆโบนันซ่าที่เป็นรถปิกอัพที่เราเคยไปซื้อก็ตรงเข้าไปถามเขาว่าใช่ไหมร้านนี้เขาบอกว่าไม่ใช่
ค่ะ อืม
แต่ของเขาเนี่ยเด็ดกว่าดิฉันถ่ายรูปมาเดี๋ยวนะสักครู่
ซี่โครงหมูเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็โพสต์ไปในเพจแล้วเขาใหญ่
อืม
Country Ribs เป็นซี่โครงหมูซึ่งหมักด้วยน้ำมันมะกอกแล้วก็สมุนไพรอย่างดีแล้วนำมา grill มาย่างนะ
ว้า
โอ้โหนี่ถ้าคุณได้มามีดีๆของดรป๊อปโอ้ยเย็นนี้เดี๋ยวเลิกรายการแล้ว
ว เสร็จเลยเสร็จเลยจบละมื้อเย็นนี้ได้แล้วอืม
นี่ ใช่ แล้วก็ซี่โครงหมูของเขาใหญ่ Country Rib เนี่ยนะเขาขายกิโลกรัมเขาขายถุงละ300บาทมีน้ำหนัก250กรัมถึง300กรัม
อืม อืม
ก็พอเหมาะกับบะหมี่หนึ่งถุงคือ20ก้อนอันนี้10ก้อนหรือ20ก้อนที่เขาให้มา
ค่ะ น่าจะ10นะ
น่าจะ10ก้อน
เออครึ่งหนึ่งอ่ะเออ
เมื่อวานได้ชิมซี่โครงหมูของเนี่ยนะของเขาใหญ่ Country Ribs เนี่ยนะโอ้โหมันหอมมากแล้วก็มันเขาเรียกมันฉ่ำอ่ะ
อืม
กินเข้าไปแล้วมันฉ่ำมากเลยแล้วก็กระดูกกรุบกรอบกรุบกริบ
เคี้ยวกระดูกได้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้
โอ้ยเก่งนี่
โอ้ยังมีแรงกรุบกริบนะคะ <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปทำ
ได้แค่ลวกบะหมี่
ลวกบะหมี่
เขามีขั้นตอนการลวกบอกไว้แล้วนะคะว่าไม่ได้ซับซ้อนเลยต้มน้ำให้เดือด
ค่ะ ค่ะ
ลวกบะหมี่แล้วไปผ่านน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งให้หมี่มันสะดุ้งแล้วก็กลับมาลวกน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งจบแล้วคลุกด้วยน้ำมันหมู
อ่า ค่ะ
เออแล้วมีถ้ามีกระเทียมเจียวหน่อย
แต่ดิฉันจะลองอย่างนี้ตอนที่ลวกน้ำเย็นเนี่ยนะดิฉันจะลองเอาน้ำแข็งใส่ไปหน่อยคือน้ำเย็นจริงๆ
ทำไมอ่ะ
อาจจะเอาดูซิว่ามันเส้นมันจะแบบ
เขาอุตส่าห์บอกให้แล้วเขามีวิธีอืม
เออ ก็น้ำเย็นไงแต่น้ำเย็นของเราน้ำเย็นกว่า
เป็นน้ำแข็งเลย
เราเอาน้ำเย็น
เออได้เพราะว่าตอนนี้
กว่า จะลอง
น้ำก๊อกที่ออกมาเนี่ยร้อนมาก <laughs> มันไม่เย็นมันกลายเป็นน้ำร้อนแล้ว
เป็นพวกกับพระอาทิตย์ไปซะแล้วน้ำประปาบ้านเราไป
เออ เราบอกให้ปิดอุณหภูมิให้หน่อยอย่าร้อนขนาดนี้
อืม อือฮึ
อ่ะก่อนที่จะไปต่อ
ค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังถ้าอยากจะลองซี่โครงอะไรนะ
ซี่โครงหมู หมัก
อะไรริบริบริบ
เขาใหญ่ Country Ribs
เขาใหญ่ Country Ribs นะคะ
อือหือ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของครัวบินหลามีทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่
น้ำแกงเหลืองน้ำแกงไตปลามีกะปิที่เอาไปผัดกับสตอผัดกับหมูผัดกับกุ้งได้เลย
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะซอสสามรสน่ะ
อ่ะ
ปลาราดพริกหรืออะไรก็แล้วแต่คุณผู้ฟังคือสูตรสำเร็จ
ใช่ ค่ะ
คุณไปทำตามที่เขาบอกช่วยบอกอะไรนิดนึงได้ไหม ผลิตภัณฑ์ของน้องเฟิร์สน่ะให้แก้
ก็มี
ไม่ใช่จะให้บอกให้ช่วยแก้ตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย
อ๋อ
<laughs> ส่องแล้วก็ยังไม่เห็นเก่งเล็งแล้วก็มองไม่อ่านไม่ออก
สายตาคนแก่นี่นะไปเดือดร้อนก็ต้องไปพิมพ์สติกเกอร์ใหม่อีก
ใช่หมอน้องเฟิร์สบอกว่าช่วยแก้ตัวหนังสือให้พี่
นี่ไงคุณหญิงแก้วดิฉันถ่ายรูปมาเนี่ย
โอ้น่ากินมากอ่ะ
ดิฉันโพสต์เข้าไปในเพจของ
โอ้ยนี่เขาย่างสดๆด้วยเหรอ
ใช่ค่ะดิฉันโพสต์เข้าไปในเพจของรายการกินเที่ยวช้อปเนี่ยนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ช่วยกดไลค์ก็จะได้เห็นว่า ซี่โครงหมูของเขาโอ้โหน่าทานมากเลยเมื่อวาน
โอ้
แล้วก็เมื่อวานนี้ได้ทานเจ้าของร้านเจ้าของเนี่ยนะเจ้าของหมูเนี่ยเขาก็ มีผลไม้มาชนิดหนึ่ง โอ้โหแบบ เซาซีให้ดิฉัน ทานทีนี้เราก็ถือของใช่ไหมแล้วบอกโอ้ไม่เป็นไรอย่าเดินไปตรงโน้นตรงนี้ก่อนก็คือจะไปหาน้ำเสาวรสที่ผสมว่านหางจระเข้ของดรของไร่โชตะวันเพราะว่าอันนี้หลานสาวชอบมากตัวเราก็ชอบเพราะมัน
เออเออเออ เว้ยอร่อยจริง
ดีต่อสุขภาพเสร็จแล้วเจ้าของมาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเขาบอกลองชิมก่อนเขาก็จิ้มผลไม้มาชนิดหนึ่งเป็นลูกเล็กๆแล้วก็บอกเอานี่มะม่วงหาวมะนาวโหแล้วเขาบอกไม่ใช่นี่คือ Miracle Fruit
อืม Miracle Fruit อ
มันื
ม
อธิบายไม่ถูกว่ารสชาติเป็นยังไงแต่พอทาน
ค่ะ
Miracle Fruit ไปแล้วเนี่ยนะ เขามีมะนาวเขาหั่นมะนาวเป็น
ฝันไว้อืม
ชิ้นๆเป็นชิ้นๆเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเขาบอกทาน Miracle Fruit แล้วต้องจิ้มมะนาวตาม มะนาวที่เปรี้ยวพูดแล้วขนลุก เปรี้ยว
โอ้นี่ของชอบเลยอ่ะ
โอ้โห
เป็นคนชอบทานมะนาวมาก
จิ้มมะนาวเข้าไปปรากฏว่ามะนาวหวานเลยอ่ะ
อื
แปลกมากมหัศจรรย์มากเลยอ่ะถ้า
ม มันลงตัวกันได้ยังไงไม่รู้
ใช่ถ้าใครอยากรู้ว่าผลไม้ชนิดนี้มีความมหัศจรรย์มีความ Amazing ยังไงเนี่ยวันนี้ลองไปเดินที่บองมาเช่
เขามีกี่วันน่ะ
มีถึงวันที่21ค่ะ
ถึงพรุ่งนี้
เมื่อวาน19เปิดเมื่อวาน19แล้วก็20แล้วก็21ถึงพรุ่งนี้แต่เย็นนี้ตั้งใจแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อโหโชคดี
ซี่โครงอ๋อขอบคุณดรป๊อปด้วยนะคะส่งบะหมี่มาให้
ขอบคุณมากค่ะดร. ป๊อปแล้วก็เดี๋ยวถ้าทำบะหมี่กับซี่โครงหมูเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายรูป
ถ้า work นะถ้า work นะ
คิดว่า work แน่นอน
แน่ work เลย
คือบะหมี่เส้นอย่างนี้เนี่ยเราเป็นบะหมี่ที่เราชอบคือบะหมี่เส้นแบนป๊อกๆในใจอย่างหนึ่งแต่ปกติเราก็ทานบะหมี่วิรัต
อืม แล้วชอบบะหมี่เส้นเล็กแบบนี้
ปกติ
Angel Hair
Angel Hair เส้นผมของนางฟ้าปกติดิฉันจะทานบะหมี่ของวิรัตแต่ว่าอันนี้เนี่ยเห็นกรรมวิธีในภาพที่เขาส่งภาพให้ดูเนี่ยโอ้โหมัน
Angel Hair เออ อื
so amazing นะ
มนะ
แล้วก็เคยไปที่เมืองจีน ตอนนั้นไปที่แถวซีอานไปเห็นร้านบะหมี่ร้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้เลยแต่ว่าเขาเจ๋งมาก
อืม
เขาเอาเส้นบะหมี่เนี่ยแบบห้อยลงมาแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อพาดไม้ป่ะ
พาดไม้ไผ่แล้วก็ห้อยลงมา
เออพาดไม้ไว้อืม
แล้วก็แบบ สลัดสลัดสลัด จนกระทั่งเป็นเส้นโอ้โหอันนี้แบบเป็นกรรมวิธีที่แบบเก่าแก่ของคนจีนทำให้นึกถึงอันนี้เลยเนี่ยใช้ไม้ไผ่โอ้
อืม นี่ก็เหมือนกันนี่แบบเป็น
ค่ะ
บะหมี่ homemade
ค่ะ
คุณผู้ฟัง
อืม
อ่ะก่อนที่จะไปต่อดิฉันกราบขออภัยแฟนรายการหน่อย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่อภัยคนแก่เขานะ
เออ
ยอมรับเลยอะความจำสั้นมากเมื่อวานนี้จัดรายการ MSM Action เสร็จ
ค่ะ
ก็มีน้องแฟนรายการโทรศัพท์มาบอกว่าพี่แก้วเหรอคะค่ะ เนี่ยกำลังจะไปฉะเชิงเทราค่ะแฟนเป็นรายการเป็นแฟนคลับรายการมากเลยนะคะก็เลยให้โทรมาถาม
เออ
<laughs> นี่กลายเป็นกูรูร้านอาหารไปแล้ว
อื
<laughs> ก็เลยถามบอกว่าจะไปแถวนั้นน่ะแฟนบอกให้โทรมาจะเปิดลำโพงเปิด
ม
speaker ให้ฟังเสียงแฟนบอกไม่ต้องไม่ต้องเขิน
ค่ะ อืม
ไอ้เราก็รีบไง
ค่ะ
ก็กลัวว่าเขาจะรอนาน
ค่ะ
นึกชื่อร้านนะคุณผู้ฟังบอกเขาไปร่มไม้ชายน้ำทันที แล้วคิดว่าแม่นด้วยนะคิดว่าตัวเองเนี่ยเจ๋งอ่ะคงจะถูกอ่ะ
อืม อ่า
แต่จริงๆแล้วมันมีไม้กับน้ำเหมือนกัน <laughs> มันไม่ใช่ร่มไม้ชายเอาเป็นนะบ้านไม้ริมน้ำค่ะแต่บอกกับน้องเข้าไปบอกมันอยู่ในตลาดเก่าที่ฉะเชิงเทรานั่นแหละ
อืม
ตลาดที่แปดริ้วเนี่ยที่ตรงเข้าไปเลยเนี่ยแล้วร้านนี้จะอยู่ข้างใน
ค่ะ
จำได้ว่าร้านเนี้ยมีทอดมันกุ้งทอดมันปลารวมจานจำได้ไหมเจ๊
อ่า
แล้วแกงเรียงแล้วก็ผัดฉ่าปลากรายเนี่ย
เออ
อร่อยมาก
ใช่
แล้วสนนราคาร้านเนี้ยถูกแต่เราไปบอกเป็นบ้านอะไรนะบ้านไม้ริมน้ำ
รีบ ร่มไม้คุณไปบอกเขาร่มไม้ริมน้ำแต่จริงๆมันคือบ้านไม้ริมน้ำค่ะ
ร่มไม้ริมน้ำขออภัยกราบขออภัยจริงๆกราบขออภัยรู้สึกผิด
ถามมาใหม่ถามมาใหม่จะแก้ตัว
<laughs> เขากลับมาแล้ว
ไปอีกไปอีกได้ไหม
ไปอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ไปอีกรอบได้ไหมเดี๋ยวเรามาอ่าน SMS กันที่มีคุณผู้ฟังส่งเข้ามานะคะตั้งแต่ท่านแรกนะคุณผู้ฟัง คุณมาเตอร์คัลเลอร์โฮมและคุณหญิงแก้ว
อือฮึ
MCH รายงานตัวจาก งานบ้านและสวนไบเทคบางนาครับ
ใช่เดี๋ยวพูดกันเดี๋ยวพูดช่วงท้ายรายการด้วย
แล้วก็พี่เสริมเลยพี่เสริมบอกว่าพี่เสริมคนสวยยังมาไม่ถึงรีบทักมาก่อนเลยเพลงใช้ได้แน่
แน่ชอบ
สองสาวที่กำลังจัดก็น่าจะใช้ได้นะแน่อย่าใช้ไปซื้อโอเลี้ยงละกัน
แน่
<laughs> คุณอ่านต่อ
แล้วก็บอกว่า2211แอบฟังและแอบรักเป็นกำลังใจให้ทุกเสาร์นะครับถ้าไม่แอบฟังกลัวภรรยาจะหาว่าบ้ารายการอะไรฟังไปแล้วหัวเราะไป <laughs> โอ้ก็ชวนภรรยาฟังซะจบเลย
เนาะ ค่ะ คืออย่างนี้รายการเราเนี่ยทำให้ทุกท่านเนี่ยสุขภาพจิตดีในวันเสาร์นะสิ
เจ๊ ความจำคุณทำไมดีกว่าพี่เยอะมากเลย
ทำไม
3559ป้าซาร่าอย่าลืมปรับไมค์ขึ้นจากคีย์บอร์ดด้วยนะครับ <laughs> พี่ส้มก้มไม่ถึง
แหม
ได้ฟังป่ะเสาร์ที่แล้วอ่ะ
ไม่ได้ฟัง
เขาบอกว่าเสียงคุณน้องส้มก็หันมาคุยไงแล้วไมค์มันก็อยู่อย่างเงี้ยเพราะพี่จัดรายการกันไว้เราจัดรายการไว้เราเต้ด้วยกันนะเราก็จะจัดไว้ไงน้องส้มบอกว่าลืมนึกไปไม่ได้ปรับไมค์
ค่ะ ค่ะแหมคุณสุ3559เดี๋ยวดิฉันจะปรับไมค์ไว้ให้น้องส้มนะคะอ่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่ง 7,800
อ่ะ
สวัสดีครับสองป้าคนสวยส่ง SMS มาอุดหนุนรายการ
โอ้โหตบมือหน่อย
เจ๊ขายเท่าไหร่เนี่ย
เยี่ยมเลย ฮะ
ขายเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวจะมีสินค้ามาให้อุดหนุนแน่นอนเลยเดี๋ยวพอร้านกาแฟเสร็จเนี่ยนะเดี๋ยวจะรวบรวมของอร่อยมาเผื่อว่าท่านใดที่ไม่สามารถที่จะเดินทางอย่างเนี้ยอย่างของน้องเฟิร์สเนี่ยเนาะ
ค่ะ อือหือ
เขาก็ไม่ได้มาออกที่บองมาเช่บ่อยนะเขาก็นานๆครั้งหนึ่งที่
ใช่ เสียดายอะไรรู้ไหม
ค่ะ
งานเนี้ยเรายังพอมีเวลาที่จะพูดประชาสัมพันธ์ให้คุณฟังได้ไปลองซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาได้ยกมาจากเขาใหญ่
ค่ะ อืม
ของคุณภาพ
ใช่
ทุกอย่างจริงๆ
อ่ะ
อยู่ที่บองมาเช่แต่เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
16-17 เนี้ย
อ่ะ
พลาดไปอ่ะงานข้าวโพดหวานอ่ะ
อ๋อไม่ใช่16 17วันที่16ถึง19
เอา16 ถึง 19แต่มันก็ไม่ได้พูดไง
เขา ใช่เพราะว่าอยู่ในช่วงกลางสัปดาห์นี้เราจะไม่สามารถพูดได้แต่ถ้าอย่างเงี้ยจัดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์โอเคเราพูดให้ได้น้องเต้คุณพันชนะวัฒนเสถียรนายกสมาคมท่องเที่ยวเขาใหญ่ไปหอบข้าวโพดมาจากอำเภอเสริงสาง
เสียดายมาก อืม
โอ้ยหอบมา6 ตัน7 ตันไม่ใช่7 ต้นนะ
น้องเก่งเนอะ
6-7 ตันเก่งมากเอามาขายแล้วก็มีเชฟหนุ่มเนี่ยมายืนต้มข้าวโพดขายที่หน้าฟอร์จูนขายดิบขายดีแต่คิดว่าไอ้โปรเจกต์เนี้ยน้องเต้ก็น่าจะทำต่อน่าอยากให้ทำต่อแล้ววันที่19
อืม ค่ะ
20 21เขาก็เลยมีแนวคิดว่าในเมื่อเขาใหญ่เนี่ยคนไม่อยากจะไปบางครั้งเนี่ย ก็เลยยกเขาใหญ่สัญจรมาขายที่นี่
มาที่นี่เลย
แล้วเมื่อวานดิฉันไปก็คือตั้งใจว่าพอดีมีน้อง2คนมาจากเป็นน้องPR ของ ANC เขามาฝากข่าว
อือฮึ
ก็เลยบอกเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงข้าวเขาที่บองมาเช่ตอนนั้นลืมไม่คิดว่ามีงานลืมไปจะพาเขาไปเลี้ยงข้าวที่บองมาเช่
ค่ะ
ก็อยากไปกินส้มตำร้านอร่อยที่นั่นก็ไปถึงเอ้านึกพอไปเห็นน้องเฟิร์สเอ้ามีงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยเข้าไปอุดหนุนน้องเฟิร์สมา 6 ขวด
เออ แล้วก็โทรนึกขึ้นได้ปุ๊บโทรมาหาดิฉันเลยไอ้ดิฉันก็กำลังติดภารกิจ
ค่ะ 300 บาทแล้วก็น้องเฟิร์สก็ให้ sample มาก็คือน้ำเนี่ยน้ำซอสที่สำหรับทำอะไรนะปลาราดพริก
อืม
ทำกุ้งทอดซอสมะขามได้แล้วน้องเฟิร์สก็บอกเนี่ยพี่ ทำไข่ลูกเขยนะเอาซอสนี่ได้เลย
เออ
แล้วมันโหดิฉันนี่เป็นคน
ใช่ใช่
นี่ดิฉันนี่เป็นคนมีบุญจริงๆ
อ่า
หลานเขยเป็นเสยูจปรเอาไข่เป็ดมาไข่เป็ดไร้สารมาอีก5 แผง
ว้าว
กะว่าจะให้คุณอานี่เปิดร้านขายไข่
ไม่จริงๆนะน้ำนี้เราไม่ต้องปรุงเลย
โอ้ ไม่ต้องปรุงเลย
เป็นน้ำปลาราดพริกเป็นน้ำสามรสน่ะ
ค่ะ อืม
นะคะราดพริกอะ
ค่ะ
ลงไปเลยคุณทอดปลาอย่างเดียวหรือจะทำแบบไข่ลูกเขยอย่างพี่แปมว่าก็ได้
คุณมาเธอร์คาร์โลโฮมเขาบอกว่าตลาดปีระกาเวิงนครเกษมปิดไปแล้วมีบะหมี่หวานเจ้าอร่อยมากตอนนี้หาไม่เจอ
อืม เหรอ
แล้วก็มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งคุณ 2211 เขาแนะเรามานะคุณหญิงแก้ว
จ้า
ถ้าอยากให้เส้นบะหมี่หงิกงอก่อนลวกเอา2มือตบเข้าไปที่ก้อนบะหมี่ซ้ายขวาแรงๆเทคนิคเล็กๆครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เนาะ แล้วก็นี่ของคุณนี่ของคุณพี่แก้วมารับของหน่อยจ้า
นะ อ่ะ ลุงทักฝากไว้ติดต่อลุงคือของอะไร
ลุงทักฝากไว้
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะดิฉันเนี่ยเป็นแขนประจำเลยของร้านลุงทัก
ไม่ใช่ขาแล้วเป็นแขนแล้ว
เป็นแขนแล้ว <laughs> คือตอนเนี้ยไปกันแทบทุกอาทิตย์เลยอะ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งบางที2 ถึง 3 ครั้งจนลุงทักเอ๊เจอกันทักกันอย่างนี้แหละ
โอ้ย เดี๋ยวเรามาอ่านข้อความที่คุณผู้ฟังส่งมากันบ้างนะคะโอ้โหน่ารักมากเลย
น่ารักจังอืม
นี่ เดี๋ยวนะ มีคุณรัชนีอุ่นจิตบอกมิราเคิลฟรุตสุดยอดมากค่ะว้าวแสดง
อ้าวแสดงว่าชิมแล้วได้ชิมแล้ว
แล้วก็ คุณคิมฮองชางน่ารักจังโอ้นึกว่าชมเราที่แท้เป็นนามสกุลเขา ดีจ้าสองสาวไลค์แชร์แล้วนะโอ้ขอบคุณมากเลย
โอ้น่ารักที่สุด
คุณนิกบอกว่ามาแล้ว
อืม
แล้วก็คุณพี่พรวิสาน่ารักมากเลยขอบพระคุณมากๆค่ะเขาบอกว่าสวัสดีค่ะสาวๆคนสวยทั้งสองตั้งใจฟังค่ะวันนี้ว่างตลอดเพราะเย็บผ้าเล่นค่ะเย็บกระเป๋าผ้าแจก
โอ้ดีจัง อือหือ
อยากมอบให้คุณทั้งสองด้วยโอ้โหกราบขอบพระคุณค่ะ
ล่วงหน้า <laughs> นี่
ล่วงหน้า
กราบขนาดนี้ไม่ให้ไม่ได้แล้ว <laughs> กราบสวยงามเลย
เดี๋ยว ยังมีข้อความอีกเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวช่วงหน้าละกัน
ค่ะช่วงหน้า
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาอ่านขอบคุณนะคะ
ค่ะ
4689899 แล้วก็ทางแฟนเพจนะคะส่งเข้ามาได้
ค่ะ
ของ FM99 นะคะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กิน เที่ยว ช้อป ดำเนินรายการโดยกิ่งแก้ว เภตราและฐิตาภา ทรงเผ่า
99 Active Radio Great Sport Get Travel Good Health ออกอากาศสดตลอด 24 ชั่วโมง ผลิตรายการโดย MCOT Radio Network ติดต่อโฆษณาโทร 02 201 6550
จะอยู่ที่ใด จะใกล้หรือไกล ฉันก็จะ